สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ สิบ มกราคมกับผมวิรทัศน์ศรีสมบัติครับ คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้หลังจีนปล่อยดาวเทียมข้ามน่านฟ้าไต้หวัน กระทรวงกลาโหมได้ส่งข้อความเตือนทางโทรศัพท์ถึง สาม ครั้ง แต่เนื่องจากข้อความภาษาจีนและภาษาอังกฤษมีเนื้อหาที่ไม่ตรงกัน โดยข้อความภาษาจีนนั้นได้กล่าวถึงดาวเทียม ขณะที่ข้อความภาษาอังกฤษนั้นกลับใช้คำว่าขีปนาวุธ สร้างความวิตกกังวลให้แก่ประชาชนเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามกระทรวงกลาโหมได้ออกมาขอโทษต่อความผิดพลาดดังกล่าวแล้ว
กระทรวงกลาโหมส่งข้อความเตือนทางโทรศัพท์มือถือต่อเนื่อง สาม ครั้ง หลังจีนปล่อยดาวเทียมเหนือไต้หวันเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสี่นาทีเพื่อเตือนประชาชนให้ระวัง นี่เป็นครั้งแรกที่กระทรวงกลาโหมแจ้งเตือนภัยทางอากาศ ขณะที่ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินกำลังกล่าวสุนทรพจน์ในเกาสงได้ย้ำว่าไม่ใช่ขีปนาวุธขอประชาชนไม่ต้องวิตกกังวลกระทรวงกลาโหมชี้ว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนได้ปฏิบัติภารกิจส่งดาวเทียมที่ชื่อว่ายานสำรวจไอน์สไตน์จากมณฑลเสฉวนผ่านตอนใต้ของไต้หวัน โดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้า และระดับความสูงอยู่นอกชั้นบรรยากาศ สื่อจีนยังเผยแพร่คลิปวิดีโอรายงานถึงความสำเร็จในการปล่อยยานสำรวจไอน์สไตน์ อย่างไรก็ตามเนื่องจากคำเตือนในภาษาจีนหมายถึงดาวเทียม
成功将爱因斯坦探针卫星发射升空，卫星顺利进入预定轨道，
แต่การใช้คำว่า missile ในภาษาอังกฤษหมายถึงขีปนาวุธ
发射任务获得圆满成功。此次任务是长征系列运载火箭的第五百零六次飞行。
จึงทำให้เกิดความเข้าใจผิดด้านนายกรัฐมนตรีเฉินเจี้ยนเหรินรีบแถลงในสภาทันที
爱因斯坦探针卫星在国际上首次大规模运用了龙虾热微孔阵列对焦成像。
และกระทรวงกลาโหมก็ออกมาขอโทษทันทีเช่นกัน
因为疏忽没有同步更新原系统用字，精准的表达发射物是卫星而不是飞弹，国防部向社会大众致歉。
ประชาชนตื่นตระหนกหลังได้รับข้อความเตือนในครั้งนี้ เนื่องจากใกล้การเลือกตั้งหลายคนตั้งคำถามว่าจำเป็นต้องออกคำเตือนในเวลานี้หรือไม่ อย่างไรก็ตามนักวิชาการเชื่อว่าจำเป็นต้องเตือนประชาชนให้เพิ่มความระมัดระวัง นักวิชาการชี้ว่าไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าจีนจะใช้การปล่อยดาวเทียมเพื่อสร้างความวุ่นวายให้กับไต้หวัน
能够精准捕捉到宇宙中更加遥远暗弱的高能暂现源和转瞬即逝的物质现象，并发布预警引导以及其他天文设备进行后续观测。
ในขณะที่ญี่ปุ่นเองก็ออกคำเตือนเช่นกันเมื่อพบวัตถุที่ไม่ทราบแน่ชัดที่อยู่เหนือท้องฟ้าเพื่อให้ประชาชนระมัดระวังมากขึ้น
คุณผู้ชมครับล่าสุดมีประชาชนนำซี่โครงหมูที่ซื้อจากห้าง Costco สาขาในหูไปต้มซุปที่บ้าน จากนั้นหลังดื่มซุปดังกล่าวเด็กสาวถูกใบมีดขนาด หนึ่งเซนติเมตรในซี่โครงหมูบาดที่ลิ้นจนได้รับบาดเจ็บ ด้านสำนักงานสาธารณสุขได้กำชับผู้ขายให้ตรวจสอบอย่างเข้มงวดแล้ว
จะเห็นว่าซี่โครงหมูชิ้นนี้มีใบมีดยาวประมาณ หนึ่งเซนติเมตรติดอยู่ เมื่อไม่นานมานี้มีคนซื้อซี่โครงหมูจาก Costco สาขาเน่ยหู ไทเป กลับมาหั่นเป็นชิ้นเพื่อทำซุปให้ลูกทาน หลังจากทานไปสองชิ้นพบว่ามีใบมีดอยู่ ในโพสต์ออนไลน์ต่างมีผู้คนแสดงความคิดเห็นไม่พอใจในการควบคุมคุณภาพของ Costco และกังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กหากเผลอรับประทานเข้าไป
在吃的时候就舌头被刺到，当下我看到两块骨头有刀片的时候，其实我内心真的是很生气。
หลายคนแสดงความเห็นว่าใบมีดมีขนาดเล็กมาก หากกลืนเข้าไปเด็กอาจเสียชีวิต และควรเก็บหลักฐานไว้เพื่อตรวจสอบและฟ้องร้องดำเนินคดี ต่อมา Costco ก็ออกแถลงการณ์ว่าผู้ผลิตได้ตัดกระดูกออกเป็นชิ้น บรรจุและส่งไปยังสาขาเพื่อจำหน่าย วัตถุแปลกปลอมบนกระดูกอาจมาจากใบเลื่อยที่ใช้หั่น อย่างไรก็ตามเมื่อตรวจสอบจากรายการบำรุงรักษาและซ่อมแซมอุปกรณ์ใบเลื่อย ก็ไม่พบความเสียหายของใบเลื่อยผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์ของ Costco ถูกตัดเป็นชิ้นโดยโรงงานอาหารในผิงตง จากนั้นขนส่งไปยังร้านค้าเพื่อจำหน่าย สำนักงานสาธารณสุขได้ตรวจสอบโรงงานและไม่พบความเสียหายของใบเลื่อย จึงสั่งให้ผู้ขายต้องดูแลตรวจสอบให้เข้มงวด
ปัจจุบันสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในไต้หวันกลับมาทวีความรุนแรงขึ้นอีกครั้งนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาไต้หวันมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น ห้าร้อยสิบห้า ราย ทำสถิติสูงสุดในรอบ ห้า เดือน กรมควบคุมโรคคาดการณ์ว่าสถานการณ์ระบาดของไข้หวัดใหญ่และโควิด สิบเก้า จะแตะระดับสูงสุดในช่วงหนึ่งสัปดาห์ก่อนตรุษจีน โดยอาจมีผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนต่อวัน เมื่อวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมาไต้หวันเริ่มฉีดวัคซีนโนวาแวคป้องกันเชื้อสายพันธุ์ เอ็กซ์ บี บี หนึ่งจุดห้า ให้แก่ประชาชนที่มีอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป กรมควบคุมโรคเผยว่าสัปดาห์ที่แล้วไต้หวันมียอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่ม ห้าร้อยสิบห้า ราย สูงสุดในรอบ ห้า เดือน นอกจากนี้ยังมีผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า ถึง สี่สิบแปด ราย ทำสถิติสูงสุดในรอบ สี่ เดือนมวลอากาศเย็นที่พัดปกคลุมไต้หวันนอกจากจะส่งผลให้ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นแล้ว ยังส่งผลให้ยอดผู้ป่วยโรคไข้หวัดใหญ่พุ่งสูงขึ้นอีกด้วย คาดว่าอีก สาม สัปดาห์จากนี้ไต้หวันจะเข้าสู่ช่วงระบาดสูงสุด ซึ่งได้แก่ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมถึง สาม กุมภาพันธ์ หนึ่ง สัปดาห์ก่อนถึงเทศกาลตรุษจีน ในแต่ละปีครับไถจงจะมีปริมาณผู้ใช้จักรยานยูไบค์เพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเหตุนี้ครับเทศบาลนครไถจงจึงได้มีการพิจารณามาตรการเก็บค่าบริการใหม่ โดยจะให้บริการฟรีเฉพาะชาวไถจงและผู้ซื้อบัตรโดยสารรายเดือนเท่านั้น
ใช้ Easy Card เช่าจักรยานสาธารณะ YouBike ที่ไถจงมีอัตราการใช้งานมากขึ้น ในวันธรรมดาเวลา สิบนาฬิกา จักรยานทั้ง เก้าสิบเก้า คันถูกเช่าจนหมด ปัจจุบัน YouBike ในไถจงให้บริการฟรี สามสิบ นาทีแรก สำนักงานขนส่งกำลังพิจารณาเปลี่ยนจากให้สิทธิ์ทุกคน เป็นใช้สิทธิ์นี้ได้เฉพาะชาวไถจงและผู้ใช้บัตรโดยสารรายเดือน จากสถิติของเทศบาลไถจง YouBike ไถจงเริ่มให้บริการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และมีการใช้งานเพิ่มขึ้นเป็น สิบหกจุดหนึ่งแปด ล้านคนครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ้นปีที่แล้วมีสถานี หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง แห่ง ให้บริการฟรี สามสิบ นาทีแรก ใช้งบประมาณ หนึ่งร้อย ล้านถึง สองร้อย ล้านเหรียญต่อปี เมื่อพิจารณาว่าจำนวนผู้โดยสารเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปี สำนักงานขนส่งกำลังพิจารณาปรับปรุงให้ใช้ได้เฉพาะคนไถจงเท่านั้น
交通局目前也已着手进行方案评估，市民限定或纳入通勤月票，皆为目前的评估项目。
ปัจจุบันมี YouBike ให้บริการใน หก นคร แต่เฉพาะในเถาหยวนและไถจงเท่านั้นที่ให้บริการฟรี สามสิบ นาทีแรก สำนักงานขนส่งไถจงร่วมกับผู้ประกอบการ จึงจะพิจารณาร่วมกันปรับปรุงแผนการนี้ แต่ยังไม่มีกำหนดเวลาดำเนินการที่แน่นอน
เมื่อวานนี้ครับเอกวาดอร์เกิดเหตุคนร้ายสวมหมวกไอ้โม่งบุกยึดสถานีโทรทัศน์กลางรายการสด คนร้ายบังคับให้เจ้าหน้าที่หมอบลงกับพื้นก่อนที่จะมีการตัดสัญญาณด้านตำรวจท้องถิ่นเผยว่าคนร้ายทั้ง สิบสาม คนนั้นถูกตำรวจควบคุมตัวเพื่อดำเนินคดีแล้วแม้เหตุการณ์ครั้งนี้จะไม่มีผู้เสียชีวิตแต่ก็สร้างความหวาดกลัวให้แก่ประชาชนเป็นอย่างมาก ขณะที่สถานีโทรทัศน์ ที ซี Television กำลังถ่ายทอดสดจู่ๆก็ปรากฏภาพอันธพาลกลุ่มหนึ่งบุกเข้าสตูดิโอพร้อมด้วยอาวุธปืนระเบิดและแท่งไดนาไมต์พนักงานหลายคนถูกสั่งให้หมอบลงกับพื้นพร้อมกับเสียงปืนและเสียงกรีดร้องนอกจากนี้ยังมีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งกำลังร้องขอให้อย่าลั่นไกจากนั้นไม่นานไฟสตูดิโอก็ดับลงเวลาต่อมาตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุและจับกุมคนร้ายไว้ได้ทั้งหมดเหตุการณ์บุกสถานีโทรทัศน์ครั้งนี้จะเกี่ยวข้องกับการหลบหนีออกจากเรือนจำของหัวหน้าแก๊งค้ายาเสพติดเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมาหรือไม่นั้นยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องถิ่นได้ประกาศเคอร์ฟิวเป็นเวลา หกสิบ วันแล้ว ขอบคุณที่รับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะครับเราจะจากกันด้วยภาพงาน Carnival ที่ประเทศบราซิลแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ